ข้าวหุงขึ้นหม้อ แล้วทำไมต้องหุงขึ้นหม้อ หุงขึ้นหม้อมันคืออะไร ไปหาคำตอบกันครับ ข้าวหุงขึ้นหม้อเป็นภาษาแม่ครัวหรือเซียนครัวเขาใช้กัน คือการที่ข้าวหุงแล้วพองตัวมากกว่าข้าวธรรมดา หรืออาจจะมีความหมายว่าโดดเด่น นั่นแปลว่าฝีมือในการหุงข้าวของคุณนั้นยอดเยี่ยม และข้าวของคุณก็มีคุณภาพดี เม็ดสวยสำหรับใครที่อยากดูโปรในการทำอาหาร สามารถนำคำนี้ไปใช้ได้เลย และสำหรับตัวช่วยโปรที่จะทำให้ข้าวของคุณหุงขึ้นหม้อ ก็ต้องเป็นข้าวหอมมะลิ 100% ตาเบญจรงค์ข้าวกลางปีเกรดดีพิเศษ เป็นข้าวหอมมะลิที่คัดสรรเมล็ดข้าวคุณภาพดี ควบคุมการผลิตโดยคำนึงถึงคุณภาพข้าวหลังหุงเป็นพิเศษ เพื่อให้ได้ข้าวที่หุงง่ายได้มาตรฐานเมล็ดข้าวเรียงตัวสวย หอมนุ่ม นอกจากไอเทมดีๆแล้ว เรายังมีเทคนิคดีๆ ที่จะช่วยให้การหุงข้าวของคุณโปรยิ่งขึ้น มันคงจะมีวันหนึ่งที่คุณเร่งรีบจนหุงข้าวแฉะ และเทคนิคดีๆในวันนี้ก็คือ การนำขนมปังมาวางบนข้าวในหม้อหุงข้าว กดปุ่มอุ่น 10 นาที ขนมปังจะดูดซับน้ำส่วนเกินออกจนหมด และข้าวของคุณก็จะกลับมาดูดีอย่างแน่นอน ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ